ใครที่ชอบหิวตอนดึกๆ ลองเมนูนี้เลยนะคะรับรองทานแล้วไม่อ้วนแล้วก็ไม่รู้สึกผิดค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องการขับถ่ายอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเมล็ดเจียค่ะ มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ เมล็ดเจียมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เมล็ดเจียอุดมไปด้วยไฟเบอร์ค่ะ มีโปรตีน มีกรดโอเมก้า 3 มีสารอาหารต่างๆนะคะ มีแคลเซียม แมกนีเซียมด้วยนะคะ โดยในเมล็ดเจีย 1 ออนซ์นะคะ ก็จะมีไฟเบอร์อยู่ 14 กรัมค่ะ มีโปรตีนอยู่ 4 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีโอเมก้า 3 อยู่ตั้ง 5 กรัมเลยทีเดียวนะคะ และเพื่อให้รับสารอาหารให้มากที่สุดจากเมล็ดเจียนะคะ แนะนำให้นำไปแช่น้ำก่อนอย่างน้อย 15 นาทีค่ะ เมื่อเมล็ดเจียโดนน้ำนะคะ ก็จะพองตัวขึ้นมา 15 เท่าเลยนะคะ แล้วตัวเจลที่อยู่รอบเมล็ดเจียยังช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ จึงช่วยในการขับถ่ายค่ะ แล้วเรานำไปเติมในนมหรือว่าโยเกิร์ตที่เราชอบ ก็จะช่วยเรื่องการลดพุงลดน้ำหนักได้ลดไขมันได้นะคะ ในเมล็ดเจียมีกากใยและก็ยังช่วยชะลอการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ จึงทำให้รู้สึกอิ่มนานอีกด้วยนะคะ เรามาดูข้อควรระวังในการใช้เจียกันบ้างค่ะ เจียไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ และก็เจียก็ไม่เหมาะกับคนที่แพ้กลูเตน คนที่มีความดันโลหิตที่ต่ำ และก็คนที่กินน้ำน้อยด้วยค่ะ และก็ไม่ควรจะกินเมล็ดเจียเกิน 3 ช้อนโต๊ะก่อนแช่ต่อวันนะคะ ตัวเมล็ดเจียทำได้อยู่หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้ ข้าวโอ๊ต ขนมอบ หรือว่าเป็นเมนูที่ทำอยู่บ่อยๆเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ก็คือนำเมล็ดเจียไปแช่น้ำให้พองตัวค่ะ จากนั้นก็เติมนมหรือว่าโยเกิร์ตที่ชอบใส่ลงไปนะคะ ตัวเมล็ดเจียมีไฟเบอร์ที่สูง แล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปก็จะทำให้ลดไขมันลดพุงได้ผลอย่างดีเลยนะคะ บางทีทำงานตอนดึกๆค่ะ ก็จะรู้สึกหิว ก็จะทำเมนูนี้นะคะ ทานเข้าไปแล้วก็รู้สึกอิ่ม แล้วก็ไม่รู้สึกผิดอีกด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ